พร้อมครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ฮะ
รุ่นนี้มีไฮไลท์แน่นอนครับ
ไอ้จะทำสีผมเหรอครับพี่
ลิฟต์ มาเลยครับ
เดี๋ยวมันเป็นไปไม่ได้ไอ้ทิศ มันมันขึ้นอย่างนั้นดีบีฟิตอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยวนะครับ
กูว่าติดไมค์ผิดตัวเปล่าวะ ไอ้โบน สายรถ
อ๋อ
โอ้
ไม่เลย
ดีมาก
ทำไงเร่งใหม่ครับเร่งเครื่องไว้
ขึ้นมาเป็นรถสองคันซ้อนเลยเชียว
สบายใจ
สบายใจ
นี่ใช้เครือข่ายไหนครับเนี่ยสายหลุดสายหลุด
ต้องขอโทษในความผิดพลาดด้วยนะครับ
ไอ้เท้าประกาศตีพี่เขา แทนกรรมการ ขอโทษพี่เขา
ด้วยความรู้
โอเค
โอเคครับ
เรื่องของเราจะฝากให้ด้วย
อ่าสวยงาม อ่าแท้ และครับ
ร้อยสี่สิบจุดสี่นะครับ
โอ้ย ไม่ธรรมดาครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับ
ว่า
ร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับ
โอ้โห แล้วยังเลี้ยงอยู่ได้หนึ่งสี่ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งครับสุดยอดครับ
ตบมือหน่อยครับกับ
ต่อไป
เย้
ทีมหนองซาว
เป็นน้องสาว
อาหารน่ารักมากเลยเดียวกับริมหนองสาวนะครับ อ้าวดีเจทีหูดับไปแล้วมั้ง
เรียบร้อยครับหูแตกไปแล้วครับโดนพี่ยาวตบหูครับ
เออ บอกแล้วว่ายืนข้างหลังแล้วหูแตก
เดี๋ยวทีเตรียมตัวเดี๋ยวเตรียมตัว standby เลยนะครับในรุ่น one man show นะฮะ
ครับ
ไหนครับ ย้ายไป
ย้อนเอ่อนี่เช้า
ครับ
เขาบอกให้ประกาศพลบัตเดี๋ยวติ๊บร้อยหนึ่ง
ประกาศอะไรนะ
พลบัต พอสโลแกน พร้อมยังสามสี่
ยามครับ
ขอรับบัตรนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
พลบัตนำ
ยามครับรุ่นที่สอง ครั้งที่สองเขาจะขอย้ายไมค์เอาไหมครับ
ทั้ง
อาบอกย้ายไปอยู่ไหน
ทั้งสองก็ขอย้ายใหม่ ย้ายลงไป
เช้า
ต่ำกว่าเดิมใช่ไหมฮะ
เช้าเอาตังค์มาจ่ายพี่ยาวด้วยค่าข้าว
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครั้งที่สองนะครับ อย่ากระพริบตานะครับ
นี่ นี่เป็นเจ้าของรถคุยกันเองนะครับเจ้าของร้านคุยกันเองตกลงกันได้ใช่ไหมพี่ดม ตกลงกันได้
ตกลงกันได้แล้วครับ
อ่าตกลงกันได้ท่านตกลงกันเองนะครับ
พี่ดมผมกระพริบได้ยัง
อะไรอ่ะ
พี่ดมบอกอย่ากระพริบตา ตาแห้งหมดแล้วเนี่ย ตาเติงไหลหมดแล้วเนี่ย ผมไม่กล้าขัดพี่ดมเลยเนี่ย
เดี๋ยวมาดูรุ่นเดี๋ยวมาดูครั้งที่สองนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยนะครับ เลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ร้อยสี่สิบจุดห้าห้าครับ ครับพี่ดมครับท่านรองมาทดแทนด้วยครับพี่ดมครับ
ปล่อยลงมาแล้วครับปล่อยลงมาเลยครับ หมดเวลานะครับ
แข่งขันนะครับตบมือเลยครับกับริมหนองซาวครับ
ริมหนองซาวครับสุดยอดครับเก่งมากครับ
ไอ้ที่
ครับ
สกอร์ปีนี้ดีกว่าปีที่แล้ว
เขาเรียกปีกาย
ดีกายใช่ไหม
ปีกายปีกายดีกว่าปีนี้ดีกว่าปีกายเยอะ
โอ้ฮะ
อามอามเครียดแล้วครับหงุดหงิดแล้วครับอาม อามบอกว่าผมสิบนิ้วเลยพี่สิบนิ้ว
โอเคครับ
สิบนิ้ว
ขอบคุณด้วยนะครับกับริมหนองสาวนะครับผมว่า
ทำไมโคราชไม่เป็นสิบนิ้วสิบนิ้ว
ภาษาเดียวกันแต่ว่าฟังน่ารัก
สิบนิ้วพนมแล้วก็หลวงกา
เอางี้คอนหวานบ้านเองเรียกอะไรอ่ะ
อะไรนะ
คอนหวานบ้านเองอ่ะ
สิบนิ้วเงี้ย
คือ
บ้านผมต้องมีเงี้ย
ต่อไปเลยครับผมฮะ
อ่าจอดตรงนี้เลยครับขออนุญาตครับ
ครับ
อ่าลิ้นน้องสาวจอดตรงนี้เลยครับ
ทำไมอ่ะ
ครับพ่นสีดันที่เบรกครับท่านครับเชิญเลยครับผมอย่าเลยครับผมไม่พร้อมนะครับผมครับผม
โอเค ไม่
ขอบคุณครับนะครับผมเอาครับไม่รอดแน่อ๋อลงแล้วลงแล้วนะโอเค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 
อ่า
ผมไม่ได้ขอโอ้ขอลุกเลยคน